ความลับปลาแองเกลอร์ ปลาที่น่าทึ่งและที่มาของมัน สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับปลาตกเบ็ดหรือปลาแองเกลอร์ซึ่งมีความน่าสนใจอย่างมากในโลกใต้ทะเล ปลาตกเบ็ดมีถิ่นกำเนิดอยู่ในมหาสมุทรแอตแลนติกและแปซิฟิกลึกลงไปในน้ำเย็นที่มืดมิดทำให้มันมีลักษณะพิเศษ ปลาแองเกลอร์มีรูปร่างที่ไม่เหมือนใครด้วยหัวใหญ่และปากกว้างเป็นจุดเด่นมันยังมีไฟ หรือฟลูออเรสเซนต์ที่หัวเพื่อดึงดูดเหยื่อ เมื่อพูดถึงไฟที่หัวนั่นคือส่วนหนึ่งของเสาอากาศที่เรียกว่าอิลิเซียม ซึ่งเป็นเครื่องมือสำคัญในการล่าเหยื่อของมัน ปลาตกเบ็ดใช้ไฟนี้เพื่อเลียนแบบการเคลื่อนไหวของเหยื่อเมื่อปลาตัวอื่นเข้ามาใกล้มันจะกลืนเหยื่ออย่างรวดเร็ว เรื่องอาหารปลาตกเบ็ดกินทุกอย่างที่สามารถกลืนได้ไม่ว่าจะเป็นปลาเล็กกุ้งหรือแม้แต่ปลาใหญ่กว่า การสืบพันธุ์ของปลาแองเกลอร์มีความพิเศษตัวผู้จะกัดติดตัวเมียและกลายเป็นปรสิตที่ให้สเปิร์มสำหรับชีวิต ตัวผู้มีขนาดเล็กกว่าตัวเมียมาก ทำให้การสืบพันธุ์นี้เป็นเรื่องที่น่าทึ่งและหายากในธรรมชาติ สายพันธุ์ของปลาแองเกลอร์มีหลายชนิดแต่ละชนิดมีลักษณะและพฤติกรรมที่แตกต่างกันไปทำให้เป็นเรื่องที่น่าสนใจในการศึกษา บางสายพันธุ์มีสีสันที่สวยงามในขณะที่บางตัวมีลักษณะที่น่ากลัวทำให้มันเป็นหนึ่งในปลาที่มีความหลากหลายมากที่สุด ปลาตกเบ็ดสามารถเติบโตได้ขนาดใหญ่ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์บางตัวอาจยาวถึง 1 เมตรทำให้มันเป็นนักล่าที่น่าเกรงขาม การค้นคว้าเกี่ยวกับปลาตกเบ็ดช่วยให้เราเข้าใจมากขึ้นเกี่ยวกับชีวิตในทะเลลึกและระบบนิเวศที่ซับซ้อน หวังว่าทุกท่านจะได้รู้จักและเข้าใจปลาตกเบ็ดมากขึ้น และเห็นถึงความมหัศจรรย์ของธรรมชาติใต้ทะเล อย่าลืมกดไลค์และติดตามช่องของเราเพื่อที่จะไม่พลาดเรื่องราวน่าสนใจอีกมากมายในโลกของสัตว์น้ำ